กับปิ่นทองเรา
ไง ฮะไหนเราเป็นคนใจดีโอ้โหแม่จิตมีกุศล แม่รักชอบนางคนแล้วก็เพศคนก็ไม่ใช่ม้าก็ไม่เชิง นี่
จาสิ
มนทาฉันจะบอกอะไรเธอรู้นะ เป็นทองลูกของเราแท้ๆทำไมเธอไม่รักกลับไม่เอาใจใส่ ไปรักอีนางแก้วหน้าม้าอีนางคนแล้วก็เพศคนก็ไม่ใช่ม้าก็ไม่เชิงเธอเนี่ยคิดอะไรอยู่ฉันอยากจะรู้นะฮะ
มาแล้วครับทางด้านเจ้าหมื่นเจ้าขุน
เจ้าพี่ก็จะอยู่ที่ดีๆมาสิคะ ไม่เหมือนเจ้าพี่หรอกอคติกับแม่หนูแก้วเขา
ปิ่นทองต้องจากอกพ่อไปก็เพราะเธอคนเดียว
เพราะเจ้าพี่นั่นแหละ
เฮ้ย
ถวายบังคม
ถ้าบอกเจ้าซะที่ไหนกัน
พระครับฝ่าบาท
เอ้า ไอ้มือได้ขุน
พระเจ้าค่ะ
นี่กลับมาแล้ว
แน่นอน
แล้วปิ่นทองลูกข้าเหรอ
กำลังเดินทางมาพระเจ้าค่ะ
ปิ่นทองมาแล้ว
ใช่แล้ว
ปิ่นทองมาแล้วโอ้ยลูกแม่
โอ้โห นี่แล้วลูกอยู่ไหน
องค์พระปิ่นทองเสด็
พบกับพระเอกน้องบิ๊กเด็กรามครับรับบทเป็นปิ่นทองเปลี่ยนกับพระเอก
จ
คิดถึงแล้วก็ห่วงที่สุด
ทองหยอดครับพี่น้อง
เดี๋ยวฉันจะบอกลูกฉันนะว่าเธอเป็นแม่
เสด็จพ่อเสด็จแม่
อยู่ทางนี้เธอไม่เคยคิดถึงลูกเลย
ถวายบังคมพระยะค่ะ
โอ้
เสด็จกลับมาแล้ว
ย ปิ่นทอง
โอ้โห
ลูกพ่อ
ใจเย็นก่อนเพราะ
โอ้ น่าเกลียดประชาชนเยอะแยะเลย
ปิ่นทอ
เป็นยังไงบ้างลูก
งพ่ออยู่นี่ลูก
โอ้ยแม่เป็นห่วง
ก็
ปิ่นทอง
ลูกจังเลยอ่ะเป็นยังไงสบายดีหรือเปล่าเดินทางลำบาก
กระหม่อมก็เป็นห่วง
แน่
เสด็จพ่อ
อะไรเนี่ย
โอ้โห มนทา
อะไรเพคะ
อะไรของเธอเนี่ยฮะ
อ้าว
ฉันจะกอดลูกฉันเอาอะไรมาขวางฉันไว้
ก็เอาอะไรแล้วมันก็จะกอดลูกเหมือนกันเนี่ยแล้วเจ้าพี่ไม่ดูให้ดีล่ะ
อ่ะ
แล้วฉันเป็นคนทำนะลูกฉันนะ
แต่ฉันเป็นคนอุ้มท้องนะเพคะ
โอ้เดี๋ยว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 เสด็จพ่อเสด็จแม่โอ้โห
ไม่น่าอยู่ด้วยกันได้เลยสองพระองค์
นี่ขนาดกระหม่อมฉันไม่อยู่ยังไม่หยุดทะเลาะกันอีกหรือพี่ค่ะ
อยู่ด้วยกันได้
โอ้ยปิ่นทองเจ้ากลับมาก็ดีแล้ว
มันไส้
เสด็จแม่ใจเย็นก่อน
พ่อกับแม่คิดถึงเจ้าอยู่พอดีเลยว่าแต่ว่าการเดินทางครั้งนี้มีอุปสรรคอันใดหรือเปล่าลูกเหรอการไปมาโรวิถีทัศมารีพระกุมารของเจ้าถูกใจเจ้าหรือเปล่า
ก็ คือว่าทัศมาลีเนี่ยสวยถูกใจกระหม่อมฉันแต่ในระหว่างเดินทางไปรับทัศมาลีเนี่ย มันมีเหตุการณ์ ต้องต้องถามพี่หมื่นพี่ขุนให้เล่าให้ฟังดีกว่า
มันมีเรื่องอะไรไว้มือนี่คุณ
ระหว่างการเดินเรือพระเจ้าค่ะพระองค์ท่านเกิดเหตุร้าย
เกิดอะไรขึ้น
เพราะว่ามีพายุ
ฮะ
มีพายุ
พายุโอ้โห
พายุพายุเฮอริเคนนะ
อะไรจะขนาดนั้น
เนี่ยเรือเนี่ยโคงเคงโคงเคงอย่างนี้เลยจริงๆพระเจ้าค่ะแล้ว
เหรอ
ตายแล้ว
ก็มีน้ำวนด้วย
มีน้ำวนด้วย
มีน้ำวนไปวนมาเรือก็บอกฉันนะหมุน
โอ้โหแล้ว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 
หมุนติ้ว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 
น่ากลัวจังเลย
หมุนไปหมุนมาไปชนโขดหินเมืองกันตังพระเจ้าค่ะ
เขาโขดหิน
และเมืองกันตังนี่เป็นเมืองยักษ์ซะด้วยนะพ่อ
ไอ้
เมืองยักษ์
โอ้โห
ฉันกลัวไหมคะ
โอ๊ย มัน
เพคะ
มนทาเดี๋ยวลุกก่อน
อุ้ย
โอ้ย ไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย
อุ้ย
เป็นอะไร
พูดน่าเกลียดอะไรไม่ใช่น้อยๆพูดดี
ก็ตัวเธอไม่ใช่น้อยๆนะ
น้ำหนักน้ำหนัก
เดี๋ยวเป็นไรเป็นไรถามหน่อย
ๆหนัก ฉันตกใจหมดฉันกลัวยักษ์
อ๋อกลัวยักษ์ กลัวเขี้ยวยักษ์
นั่นแหละไปค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวก็กระเด้งมาทับเขี้ยวพี่หรอกเลย
ว้าย
มีเขี้ยวไง
เสด็จพ่อ
พูดจาน่าเกลียดนะ
บ้าไงฉันไม่ใช่ยักษ์เออเออนี่แล้วยังไงต่อเพราะปิ่นทองลูกพ่อ
ยักษ์เมืองยักษ์
แต่ว่า มีหนุ่มมานพเนี่ย เขาเป็นคนดีมีฝีมือมาช่วยกระหม่อมฉันทั้งสามคนเอาไว้จึงรอดตายจากพวกยักษ์พระราชพี่ค่ะ
โอ
ใช่
ดี้จริง
ดีแล้วลูกที่เจ้ารอดมาได้พ่อกับแม่ก็ดีใจ
แต่เสด็จพ่อ ลูกก็เลยคิดว่าถ้าเรามีของเนี่ยเป็นตัวประกันหรอชุสำหรับพวกยักษ์เนี่ยถ้าเราเก็บมาไว้เป็นตัวประกันนั้น ยักษ์ จะได้ไม่คิดคดทรยศต่อเราในภายภาคหน้าก็หม่อมจึงนำลูกยักษ์ทั้งสอง กลับมาที่นี่ด้วยพี่ค่ะ
เจ้าพากลับมาด้วย
มาเป็นตัวประกันไงเสด็จพ่อ
ว่าตายแล้ว ปิ่นทอง ไว้ใจได้ยังไงกันล่ะลูกลูกยักษ์ลูกมารเอาไปอยู่ในแผ่นดินเราถ้าวันดีคืนดีมันเกิดหิวขึ้นมามันจับแม่กินว่ายังไง
เออ นั่นสิลูก
เสด็จแม่ไม่ต้องกลัวคือว่าสองที่ดายักษ์เนี่ยเขาเป็นมนุษย์เหมือนเราไม่ใช่เป็นยักษ์
แล้วอยู่ไหนลูกฮะ
เป็นมนุษย์เหรอลูก
เป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งยักษ์พี่ค่ะ
พ่ออยากรู้จักแนะนำพ่อรู้จัก
อยู่ทางพระหัตถ์ด้านขวาของเสด็จพ่อ
หม่อมฉันสร้อยสุวรรณพร้อมพี่น้องจันทรถวายบังคมทั้งสองพระองค์ด้วยเพคะ
เป็นไง
อ๋อ
หม่อมฉันเป็นคนเพคะ
เห็นหน้าแล้วสองนึกถูกใจ ก็น้ำยาใหญ่ยาม
เฮ้ย
โอ้โห
อะไรนะแม่คุณ
ได้ให้มันรู้มั้งเนี่ยของลูก
โอ้ ย ตีไม่เข้าทั้งกำปั้น
เออ
ของเธอนะอยู่ตรงนี้
ไม่ร้องน้ำลายร้องน้ำใหญ่
อะไรฉันเห็นลูกสะใภ้ก็ถูกใจทำไมล่ะ
เสด็จพ่อจะบอกว่า
สามคนเพคะ
สองนางเนี้ย เป็นเมียลูกพี่ค่ะ
เมีย
ใช่
เจ้าจะลืมตัวนะเนี่ย
สอง
โอ้โหเอาอย่างนี้ลูก ชื่ออะไรนะลูกนะ
สร้อยสุวรรณเพคะ
สร้อยสุวรรณจันทร
เพคะ
เจ้าอยู่เมืองพ่อทำเนื้อตัวตามสบาย
ขอพระทัยเพคะ
คิดว่าอยู่บ้านเรานะลูก
เพคะเสด็จพ่อ
ไปทหาร
ชลาไปพักก่อน
ไปพักผ่อนก่อน
พาทั้งสองนางไปเข้าพัก
หญิงเสด็จค่ะ
ส่วนปิ่นทองมาหาพ่อนี่ลูก
เดี๋ยวพี่ตามเข้าไป
รีบออก
โอ้โห
นะ
มาด้วย
พ่อนี่นะอยู่ทั้งเมืองอกพ่อจะแตกตายด้วยความคิดถึงเจ้า
รีบออกมาด้วย
ก็บอกฉัน
มีแต่แม่เจ้าคนเดียวไม่เคยคิดถึงปิ่นทองเลย
เอ๊ะเจ้าพี่พูดอย่างนี้ได้ยังไงกันไม่จริงหรอกนะลูกนะแม่น่ะกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยเป็นห่วงลูกแม่คนเดียว
เสด็จแม่ ก็บอกฉันคิดถึงสองพระองค์เหมือนกัน
มาแล้วครับ นางหนูแก้วหน้าม้า
แต่ว่า เสด็จพ่อแล้วนางแก้วหน้าม้าเนี่ยไม่อยู่ใช่ไหม
นั่นมาถึงท้องพระโรง ท้องพระโรงมิถิลาเอาลูกวางข้างฟ้า
ก็ดีแล้ว
ท่านไม่ต้องกลัวหรอก
เอ้ยหนัก อ้าง ด้วยทันใด
เฮ้ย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  พระองค์ท่านไม่ต้องกลัว
รอแม่ตรงนี้นะลูกนะอีเหนือ
เพราะว่านางทั้งสองนั้นเป็นมนุษย์เหมือนกับเราพระเจ้าค่ะ
เหรอ
แล้วแอบแฝงแซงดู แซงดู หัวในแกล้งทำเป็นรำไห้เอ่ยเอ่ยนั้น
ขอบคุณครับ
เข้าไปหา แม่
ขอบคุณครับ
แม่หนูแก้ว จำได้
และแล้วนางหนูแก้วหน้ามา
เฮ้ยใครอ่ะ แก้วมามา
ก็เสแสร้ง
แก้วมา
ร้องห่มร้องไห้เข้าไปหามนทาเลยครับผู้เป็นมารดาของปิ่นทอง
ปืนปืนโอ้ เสด็จพ่อ
แก้ว แก้ว มึงนั่งดีๆกูกลัวห่างม้าโผล่
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นคนเป็นคน
แต่งตัวอะไรมาเนี่ย
ไม่ใช่ม้า
พี่โคนน่ะเหรอ
คน
เป็นไงบ้างแม่หนูแก้ว
โอ้
ใน